อยากมีคนติดตามเยอะๆใน Facebook ทำแบบนี้ได้ผลชัวร์ตามมาดูได้เลยครับ ในตัวอย่างจะเป็นมือถือเพื่อนนะครับ หรือเราจะใช้มือถือแฟนหรือคนรู้จัก แต่ต้องได้รับอนุญาตก่อน และ Facebook ต้องเป็นโหมดมืออาชีพ แตะแอป Facebook ตรงนี้เราจะค้นหาชื่อ Facebook ของเรา แตะไอคอนค้นหา พิมพ์ชื่อ Facebook ของเรา จากนั้นแตะ Facebook เราครับ ก็จะขึ้นหน้าเป็นโปรไฟล์ Facebook ของเรา แตะไอคอนจุด3จุดแนวนอน แตะเชิญเพื่อน ตรงนี้จะเป็นรายชื่อเพื่อนของเพื่อนเรา เราสามารถติ๊กเลือกเพื่อนได้ หรือเลือกเพื่อนทั้งหมด จากนั้นแตะส่งคำเชิญ ระบบก็จะส่งคำเชิญเพื่อน ให้มาติดตาม Facebook ของเรา วิธีนี้ใช้กับเพจ Facebook ได้ด้วยนะครับทำง่ายๆ กดติดตาม แจ้งเตือน หัวใจเป็นแชร์ครับแม่ๆครับ